รถเงินดาวน์สวยๆ
เสีย ไปไหนมาหลายวันไม่เห็นมารีวิวรถเลยค่ะ
อ่ะสวัสดีเพื่อนๆ FC ก่อนเลยนะครับ หายหน้าหายตาไปนะครับ ไม่ได้ว่า ไปไหนเลยนะครับ ไปหารถสวยๆนี่รถเงินผ่อนเงินดาวน์เนี่ยสำหรับเกษตรกรนะครับ พี่น้องท่านใดที่เงินไม่เยอะนะครับ อยากผ่อนอยากดาวน์รถกับเราไว้ใช้งานนะครับ เราผ่อนได้เฉพาะยันม่านะครับ ที่จริงคูโบต้าก็เยอะนะครับ แต่วันนี้นะครับ เอายันม่าก่อนเพราะว่ารถเข้ามา 5 คัน หลายๆหลายๆท่านหรือว่าเป็น FC ที่ติดตามทางตตบ้านแดงอาจจะเห็นคลิปแล้วแหละว่าผมลงคลิปไปว่าเอารถเข้ามาใหม่ 5 คัน แล้วก็ยังเหลืออีกประมาณสัก 4 คันนี่แหละเพราะช่วงเนี้ยงานยันม่าเงินผ่อนออกดีมากเลยนะครับ ผมเอารุ่นใหญ่มาด้วยนะครับเนี่ย ที่จริงร้านมือสองจะแทบไม่มีใครเอาเข้านะสำหรับโซลิดรุ่นใหญ่เดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับโซลิดรุ่นใหญ่ตั้งแต่มี 75 แรงนะครับ มี 50 แรงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโซลิดนี่น้องเล็กเราก็ไปแล้วนะแล้วก็ยันม่าตัวเนี้ยนะครับผมจะเน้นๆนะว่า อยากให้ลูกค้าผ่อนแบบไม่มีคนค้ำก็คือเราวางดาวไปเลย 25% แต่ว่าถ้าลูกค้าประเภทว่าฟรีดาวไม่มีเงินดาวนะครับ ตรงนี้ผมขอผ่านก่อนนะครับ ผมต้องขอผ่านก่อนเพราะว่า ลิสซิ่งเขาปล่อยยากนะครับ อันนี้ก็คือเราผ่อนผ่าน ลิสซิ่งของยันม่าโดยตรงเลยนะครับ ส่งงวดเป็นรายปีนะครับ ส่งงวดเป็นรายปี มาคันนี้ก่อน มาคันนี้ก่อน number 1010นะครับ ตัวนี้จะเป็นโซลิด75 แรงนะครับตัวเนี้ยผมเก็บงานให้นะ ผมเก็บงานให้จะเช็คให้นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 65 นะครับ ตัวนี้ผ่อนได้นาน 5 ปีนะครับ ตัดสดที่ 550,000 นะครับ 550,000 บาทถ้วนแล้วกันนะครับ วางดาวนะครับ วางดาวเพียง 140,000 นะครับ ส่งที่ปีละ 96,968 บาทนะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับ ชัดเจนนะ ตัวนี้จะได้หางพร้อมนะครับ เป็นรถรุ่นใหญ่ 75 แรงม้า แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เนี่ย ถือว่าใหญ่นะแม่ง
ใหญ่
ใหญ่กว่าตัวไอ้ที่ว่า
ใหญ่มาก
72 แรง หรือว่าใหญ่กว่า ค่อนข้างใหญ่กว่า 85 นะครับ ค่อนข้างใหญ่กว่า 85 แล้วดูดิ แขนลงแขนลาก
ใหญ่มากๆ
เร็วด้วย ลองขับแล้วเร็วคล่องตัวนะครับ มีเวทถ่วงล้อหลังให้นะครับ สภาพนี้นะครับ ผมรวมให้ทีมช่างเราเนี่ยเก็บงานบิวสภาพให้แล้วก็มีประกันเครื่องยนต์อีก 6 เดือน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซลิด75 แรงนะครับอ่ะมาคันที่ 2 คันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยรถใช้งาน ให้ทายกี่ปี สภาพนี้ รถใช้งานกี่ปีให้ทาย
อ่ะ2 ปี
ไม่ใช่ รถใช้งานแค่ปีเดียว
โอ้โห
ไม่ชั่วโมงน้อยด้วยตัวนี้ 575 ชั่วโมงการทำงานนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้หางนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาตัดสดเอาไปที่ 570,000นะครับ ตัดสดที่ 570,000ผมชอบไฟตามันนะครับ มีเวทหน้าเวทหลัง แล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ ตัวนั้นจะเป็น 4 สูบเทอร์โบนะครับ เป็นคานหน้าแบบระบบปิดนะครับ เราสามารถลงน้ำลงนาได้นะครับ ให้แรงบิดสูงนะครับ ในรอบที่ต่ำนะครับ ตัวนี้วางดาวเพียง 145,000 แต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้หางนะครับ เราต้องซื้อหางเพิ่ม ถ้าเราเอาหางเพิ่มก็บวกอีกประมาณ 40,000 42,000 มันก็จะตกดาวๆแล้วประมาณ 188,000 นะครับ วางดาวนะครับ เราส่งงวดได้นานสูงสุดถึง 6 ปีนะครับ ก็ตกปีละ 18,512 บาทนะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับตัวนี้จะเป็นโซลิดนะรถ ปีเดียวนะรถปีเดียวนะ FC นะครับใครสนใจนะครับ ไม่มาบ่อยนะครับสำหรับโซลิด50แรงนะครับมาชมอีกหนึ่งคันยันม่าร์39แรงม้า เดี๋ยวเก็บพวกสีพวกจุดถลอกเดี๋ยวให้ช่างเราเก็บให้นะแบงค์นะตรงนี้นะเดี๋ยวเช็คให้ลูกค้าเลยตรงนี้
ค่ะ อ่าเฮียบอกว่าจะเก็บสีจุดถลอกให้นะคะ
เก็บให้ ถ้า 34,000ถามว่าดาวได้ไหมดาวได้แต่ว่าคนต้องเคยมีประวัติดาวกับยันม่าร์นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เคยดาวเลยนะครับผมให้วางดาวที่
ค่ะ ค่ะ
89,000นะครับมันจะผ่านง่ายมากนะครับไม่เกิน3วันอนุมัติปุ๊บเลยนะครับราคาตัดสดนะครับมันตัดสดที่ 330,000นะครับเฮียให้ไปตัดสดที่ 310,000ลดให้ลดให้ตัดสดนี้ลดให้เลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ส่งงวดใหญ่ที่ปีละ 89,000นะครับ3ปีนะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 ส่วนโซลิดยังติดจองอยู่นะตัวนี้26แรงน้องเล็กยังติดจองอยู่ลูกค้ากำลังหาตังค์อยู่ที่แรกว่าจะผ่อนจะดาวกับเรานี่แหละนะครับมาดู นะครับ YM 351R นะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นด้านหน้าได้หางนะครับ ราคาตัดสดอยู่ที่ 590,000ราคาก็ถือว่าน้องๆรถใหม่เพราะว่าสภาพมันเหมือนรถใหม่แบงค์นะครับรถใช้งานแค่
ใช่ ใช่ไม่มีรอยขีดข่วนเลย
2ปี
ค่ะ
นะครับรถใช้งาน2ปี200กว่าชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
วางดาวที่ 150,000วางดาว
อืม
150,000ถือว่าวางดาวไม่เยอะนะถ้าไปเทียบกับว่าวางดาวรถใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งงวดที่ปีละ
ค่ะ
78,000นะครับเราส่งกันทั้งหมดตัวนี้ส่งทั้งหมดน่าจะ7ปีนะครับ 7ปีนะครับงวดย่อยเดือนละ
ค่ะ
2,000นะครับมา YM 351A นะครับตัวนี้51แรงม้าตัวนี้มันจะไม่มีหาง นะครับราคาตัดสดที่ เอาไปให้ FC ที่ 360,000พอนะครับแต่ที่จริงมัน 387,400นะครับ
อืม
วางดาวที่ 97,000นะครับแต่ว่าถ้าเอาหางพร้อมก็จะวางดาวอยู่ประมาณที่
ใช่
130,000 130,000นิดๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้ ส่งงวดไม่แพงนะงวดปีตกปีละ 40,000 44,000
ค่ะ ค่ะ
โอ้ปี
ถือว่าคุ้มนะ
ละ 44,000
คุ้มคุ้ม
คุ้มนะครับและงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับเนี่ย
ค่ะ งวดย่อยก็ไม่แรง
ตัวเนี้ย ไม่แรงไม่แรง
ค่ะ
ไม่แรงแล้วก็ส่งได้นานสูงสุดถึง7ปีตัวนี้เป็น 351A นะครับเนี่ยพวกลูกหมากพวกสีพวกน้ำมันเครื่องของเหลวเราเช็คเราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยได้ไป แบบว่าเหมือนรถใหม่แล้วก็ประกันเครื่องอีก6เดือนนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นสดเป็นเงินสด เกินปีจัดนะครับเป็นยันม่าร์72แรงม้าแถมให้ คันนี้ตัดสดที่ 420,000 420,000เด้อแต่ว่าตัดสดได้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับรถปี59นะครับมานะครับใครอยากได้รถตักทั้งตักทั้งไถนะครับทั้งตักทั้งดันนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บสีพวกชุดตักทำพวกใบมงใบมีดอะไรต่างๆให้นะครับคันนี้จะมาพร้อมชุดตักถังถ่วงแล้วก็ดันหน้าจะไม่มีหาง นะครับราคา ราคานี้พี่ถามหน่อยมันรวมตักหรือยัง
รวมแล้วค่ะ
รวมตักแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
รวมตักที่ 480,000นะครับแต่ว่าจะไม่มีหางมีตักมีดันดินหน้านะครับแล้วก็เรารวมเช็คให้นะครับตักเนี่ยมูลค่า 80,000 นะครับ
เงินสดเหรอคะ เงินสดต้องบวกขึ้นไปอีกค่ะ เป็น 500,000ค่ะ
อ๋อ เงินสดจะเป็น 500,000เพราะว่ามันจะมีชุดตักเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เงินสดจะเป็น 500,000 ตัวนี้ วางดาวที่ 141,000 นะครับ 141,000 นะครับ จ่ายปีละ 60,000 นะครับ
ค่ะ
60,900 นิดๆนะครับตัวนี้ส่งได้นานสูงสุดถึง7ปีรถถือว่าสภาพสวยนะเดี๋ยวตัวนี้
ค่ะ
นัดเก็บงานให้นะครับถ้าลูกค้าจะเอาหางเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้เพราะว่า ราคาเงินดาวมันไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับเราซื้อหางใหม่เพิ่มเข้าไปอีกหรือว่าใครที่ อยากเอาไว้ไปทำไร่อ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวยางหน้าเราเปลี่ยนให้นะครับยางหน้าน้ำมันเครื่องของเหลวสี
ค่ะ
นะครับเราเช็คให้เหมือน2คันนั้นเลย
ค่ะ
นะครับเราเช็คให้เลยนะครับมาอีกหนึ่งคันตัวนี้สวย ผานพวน CMT ด้วยมาดูท้ายก่อนแบ็คมาดูท้ายก่อนให้ FC ได้ชมท้ายก่อนท้ายสวยมาก นะครับ
แห้งๆเลยนะคะ
แห้งแห้งแห้งรถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,229 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ตัดสด 365,000 นะครับเป็นรถปี 63 นะครับตัวนี้วางดาวที่
ค่ะ
91,000 บาท
ค่ะ
นะครับ 91,000 ส่ง 5 ปีนะครับส่ง 5 ปีส่งงวดแค่ปีละ 55,740 55,740 ยันม่า51แรงได้ไปใช้คุ้มนะครับ
ค่ะ ใช่ ถูกมาก
ทนแล้วก็ทนด้วยตัวนี้เดี๋ยวเรา
คุ้ม ใช่ค่ะ
นัดรวมเก็บสีให้แล้วก็เอาจัดโปรไปแถมหน้ากากแถมท่อซิ่งนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วย
คุณนะ อ่ะ
คุ้มบ่พี่น้องนะครับ
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มนะครับตัวนี้นะครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง5ปีคันที่แล้วมันผ่อนได้แค่3ปีเองดอกเบี้ยมันถือว่าไม่เยอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ส่งแค่ปีละ 55,000 ทองซ้ำนั่นพี่น้องส่งปีละ
ค่ะ
55,000นะครับ
<chuckles>
วางดาว 91,000 นะครับ
แม่นค่ะ
อยากซื้อคันนี้มีตังค์เท่าไหร่ 91,000 ได้คันนี้นะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับไม่ต้องมีคนค้ำ
ค่ะ ผ่านแบบฉลุยฉลุยเลย
คือออกง่ายๆเลยไม่ต้องมีคนค้ำ 91,000 ได้คันนี้นะครับส่งปีเท่าไหร่
55,000
55,000แค่เท่านั้น
ค่ะ
ไปดูอีกคันหนึ่ง
ค่ะ
มาดูคันนี้ สวยๆนะครับตัวนี้รถปี65รถ3ปีนะครับอยากได้คันนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่ลองทาย มีเงินเท่าไหร่
สัก 80,000 90,000แสน แสนไหม
อยากได้คันนี้ต้องมีเงิน 120,000 บาทจะได้โรตารี่พร้อมแต่ว่า
โอ้ ได้โลด้วยเหรอคะ
ถ้าอยากได้แบบ2ชิ้นด้านหน้าหาง
ค่ะ
90,000 พอ
90,000พอ ปื
90,000 พอ๊ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับส่งเท่าไหร่ส่งปีละ
ดพี่น้อง
43,000
โอ้โห
ปีละ 43,000 ส่งทั้งหมด7ปี
ค่ะ
จะเอาโลก็ 120,000
ค่ะ
ไม่เอาโลก็
90,000
90,000 นะครับได้2 ชิ้นได้ 2ชิ้น
นะมีสอง สอยให้เรียกได้พี่น้อง
มี 2สร้อยให้เลือกนะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับยันม่า39แรงม้ารถสวยมากนะครับเนี่ยตอนนี้คิวแน่นๆเลยนะครับช่างกำลังแบบเก็บงานกำลังเช็คนะครับหรือว่าอยากได้รถเกี่ยวมีรถเกี่ยวอีกหนึ่งคันลืมเลยไม่พูดถึงไม่ได้
ค่ะ ลืมลืมลืม <chuckles>
รถเกี่ยวยันม่านะครับรถเกี่ยวยันม่า YH 700 นะครับพวกนี้รถเกี่ยวเนี่ยจะเป็นรถโซนเงินสดนะครับตรงนี้จะเป็นโซนเงินสด
คูโบต้าจะเป็นเงินสดทั้งหมด
แต่ เป็นเงินสดแต่ว่าคูโบต้า70รุ่นนิยมเข้ามาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
อยากซื้อรุ่นนิยมก็ราคาไม่แรงนะครับนี่ ยันม่า YH 700รถปี65ตัวนี้
ค่ะ
ส่ง3ปีตัวนี้จำราคาได้
ค่ะ ค่ะ
อยากได้คันนี้มีเงิน 220,000 มาดาวเลยไม่ต้องมีคนค้ำ
ค่ะ ค่ะ
ส่งปีละ 145,000งวดย่อยเดือนละ
หุ่นแล้วแม่น
3,000 อย่าลืมงวดย่อยนะจ๊ะ อันนี้คือหักงวดย่อยแล้ว
<laughs> ค่ะ
จะส่งแค่ปีละ 145,000 หักงวดย่อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเงินแค่ 220,000 ได้คันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่า คันนี้นะครับอย่างที่บอกมันเป็นรถยึดมา
ค่ะ
ผมเฮียก็บอกเลยว่าเฮียโดนไปเยอะคันนี้
<chuckles>
ไส้ไม่มีเลยไส้ในได้ซื้อใส่หมดเดี๋ยวให้ดูแบงค์มาทางนี้
อา เจ็บ เจ็บหนักอยู่แม่นบ่ <chuckles>
คักดูเด้คันนี้นะครับ
คักอยู่เดะ
ใส่ในได้เปลี่ยนใหม่เบิดพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับไส้ตะแกรงข้างในได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาถอดออกนะครับเจ้าของเดิมเขาถอดออก มา ลูกค้าอยากมาหาเรามาได้ทางไหนทางเรือทางเครื่องบินทางน้ำทางบกมาได้ทางไหน
มาได้ทางบกค่ะ เรือไม่ได้นะคะ สัญจรไม่ได้
<laughs> ทางเรือและทางอากาศไม่ได้มาทางอากาศได้ถ้าลูกค้าจะมาจากโซนภาคใต้นั่งเครื่องมาลงที่สนามบินได้แต่ว่า
อ๋อนั่งเครื่องได้แต่ว่าอย่ามาจอดหน้าร้านนะ ไม่ได้นะ
แต่เรามีรถไปรับนะครับ
<laughs>
นี่เบอร์โทรติดต่อครับณัฐแทรกเตอร์นะครับ 0918611191 อีกหนึ่งเบอร์โทรที่
ค่ะ
0633130447 หรือว่าเอายอดให้น้องแบงค์ก็ได้เบอร์น้องแบงค์เบอร์อะไร
ค่ะ 0625438297 ค่ะ
ยังไงฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจัดแต่เฉพาะโซนรถของเงินผ่อนเท่านั้นนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อสดก็ได้นะครับไม่ใช่แค่ผ่อนอย่างเดียวอยากซื้อสดยิ่งอยากขายเลยเพราะว่ามันได้เงินเร็วนะครับนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะ